สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pichamon PALAWONG จะมาเล่าประสบการณ์การไปฝึกงานที่คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาการแพทย์ค่ะ คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ตั้งอยู่ในเขตราชวิถี พญาไท จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ลักษณะของงานที่ได้ทำในห้องปฏิบัติการจุลชีววิทยาการแพทย์ ก็จะมี การทำ SDS phase ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียม stacking gel และ separating gel รอเซตให้แข็งตัวประมาณ 20-30 นาทีค่ะ จากนั้นเราจะไปใส่ตัวอย่าง 30 ไมโครลิตร และ loading dye 5 ไมโครลิตรลงใน Eppendorf และนำไปต้ม 5 นาที ดูดตัวอย่างประมาณ 10 ไมโครลิตรลงใน sample well และเปิด power supply ตั้งค่าที่ 180 โวลต์ 50 นาทีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรการเตรียม stacking gel และ separating gel นะคะ โดยเราจะเตรียมทำทั้งหมด 2 เจลค่ะ ก็จะใช้สูตรตามนี้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อเราทำ SDS phase เสร็จแล้ว เราจะมาทำการ Western blot ต่อค่ะ โดยเราจะนำแผ่นฟิลเตอร์ 4 แผ่นแช่ใน Transfer Blotting Buffer และแผ่น PVDF แช่ในเมทานอล 1 นาที และแช่ใน Transfer Blotting Buffer ค่ะ เราจะมีทั้งหมด 2 เจลก็คือเจลตัวอย่างและเจลเปรียบเทียบค่ะ เราจะนำเจลเปรียบเทียบแช่ใน Coomassie Blue 5 นาที ล้างออกด้วย Descending 15 นาที 3 รอบ นำไป shake ด้วยความเร็วประมาณ 22 และแช่ใน DW ต่อค่ะ และนำเจลตัวอย่างไปทำการ Western blot ในห้อง Western blot ค่ะ ประมาณ 30 นาที โดยเราจะเตรียมเจลตัวอย่างแผ่นฟิลเตอร์ 4 แผ่น และแผ่น PVDF 1 แผ่นค่ะ หลังจากที่เราทำ Western blot เหลือประมาณ 5 นาทีนะคะ เราจะมาเตรียม skim milk 5 กรัม และ 1x TBS 95 ml อุ่นที่ไฟประมาณ 50 แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ นำแผ่น PVDF ที่ทำ Western blot เสร็จแล้วใส่ใน skim milk เพื่อทำการบล็อก นำไป shake ด้วยความเร็วประมาณ 20 เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจะนำข้างหน้า band ของแผ่น PVDF ใส่ในถุง และดูด anti-hit ใส่ลงไป ซีลปิดถุงให้สนิทนำไป overnight ใน cold room ค่ะ หลังจากที่เราทำการ overnight ใน cold room เสร็จแล้ว ในวันถัดมาเราจะนำออกมาจาก cold room ดูด anti-hit ใส่ลงใน tube เดิม ใช้ forceps คีบแผ่น PVDF ออกอย่างเบามือ ล้างออกด้วย 1x TBS 5 นาที 4 ครั้ง นำแผ่น PVDF ใส่ถุงใหม่ ดูด HRP ใส่ข้างหน้า band นะคะ ซีลห้ามมีฟองอากาศ นำไป shake ด้วยความเร็วประมาณ 16 นาน 90 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เมื่อเสร็จนำมาล้างออกด้วย 1x TBS 5 นาที 3 ครั้ง และแช่ใน 1x Buffer T ประมาณ 3 นาที จากนั้นเราจะไปเตรียม DAB นะคะ โดยสูตรมีดังนี้ DAB 0.0321 กรัม และ 0.1 โมล Tris pH 7.5 32.1 ml 30% ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 32 ไมโครลิตร แช่แผ่น PVDF 15 นาที และล้างสีออกด้วย DW ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโปรโตคอลเบื้องต้นของการทำ Western blot นะคะ ต่อไปคือการทำสับเซลล์ค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาเซลล์ออกมาจากตู้บ่ม และเช็คว่าเซลล์ของเราเกิดการปนเปื้อนไหม ดูเซลล์ด้วยกล้องดูเซลล์ว่าลักษณะเซลล์ของเราเป็นยังไง จากนั้นเราจะย้ายไปทำในตู้ BSL2 ค่ะ โดยการดูดอาหารเก่าออกและใส่ PBS 10 ml ดูดขึ้นลงประมาณ 3-5 รอบ แล้วก็เราจะดูด PBS ทิ้งค่ะ ใส่ทริปซิน 1 ml วนให้ทั่ว cell culture flask ทิ้งไว้ 5 นาทีในตู้บ่ม เมื่อครบเวลานำออกมาและทำการเคาะเพื่อให้เซลล์หลุดออกค่ะ จากนั้นจะเติม DMEM 4 ml ดูดขึ้นลง 3-5 รอบ ในรอบนี้นะคะ เราจะทำการขูดที่ cell culture flask ด้วยค่ะ เพื่อให้เซลล์มีการแตกตัวมากขึ้นและหลุดออกมามากขึ้นค่ะ ดูดใส่ tube นำไป centrifuge 1,500 RPM 4 องศาเซลเซียส 5 นาที และทำการเท supernatant ทิ้ง ใส่ DMEM 3 ml และทำการ resuspend ค่ะ ใส่ DMEM ใน cell culture flask 5 ml และใส่เชื้อที่อยู่ใน tube 1 ml ค่ะ จากนั้นเราจะเช็คลักษณะของเซลล์ด้วยการดูกล้องในกล้องดูเซลล์นะคะ และบ่มไว้ 2 วัน และนำมาทำการสับเซลล์ต่อให้ได้ passage ที่ 7-9 ถ้ามากกว่านั้นนะคะ เซลล์อาจจะเจริญไม่ค่อยดี หรือว่าเซลล์เราจะมีลักษณะที่ไม่โอเคแล้วค่ะ อันนี้คือภาพประกอบการทำสับเซลล์นะคะ ก็จะลักษณะของเซลล์ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เซลล์ที่มีชื่อว่าเชื้อ A549 ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเซลล์มะเร็งปอดค่ะ ลักษณะงานอื่น ๆ ที่ได้ช่วยทำในห้องปฏิบัติการก็จะมีการเตรียมห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจรับรองคุณภาพนะคะ แล้วก็การเตรียมอาหาร LA เตรียม buffer สำหรับการทำ SDS phase และ Western Blot แล้วก็มีช่วยพี่ปอโทปอเอกที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะทำ Plasmid Extract ด้วยการใช้ชุด kit ค่ะ แล้วก็จากนั้นเราจะไปทำ SDS phase ต่อค่ะ สิ่งที่ได้จากการฝึกงานนะคะ ก็จะมีการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น เพราะว่าเราทำงานกับชาวต่างชาติ 2 คน ก็คือพี่เขียนกับพี่อาชีค่ะ ซึ่งเขาเป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ เราก็เลยได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ก็คือการทำ SDS phase แล้วก็ Western Blot ค่ะ การสับเซลล์ แล้วก็ได้ใช้เทคนิคอื่นๆ ที่ไม่ได้เคยใช้ตอนที่เรียนที่มหาวิทยาลัยค่ะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ